หนักแน่ๆรอบนี้ ฝนหนักชุดใหม่จ่อเคลื่อนถล่มเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก ใต้ 24-30 มิถุนายนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันอังคารที่ 20 มิถุนายน ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก รวมถึงการคาดการณ์สภาวะฝนในคืนนี้ จนถึงวันพรุ่งนี้ และในอีก 10 วันล่วงหน้า 20 มิถุนายน ถึง 29 มิถุนายน รวมถึงการแก้ไขสภาวะฝนทิ้งช่วงในช่วงนี้ การแก้ไขปัญหาภัยแล้ง การเติมน้ำให้กับแหล่งน้ำพื้นที่ทางการเกษตร เขื่อนและอ่างเก็บน้ำต่างๆ บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 20 มิถุนายน 2566 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของคืนนี้ จนถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้นอกจากนั้นแล้วนะครับในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ยังออกมาแจ้งเตือนฝนในคืนนี้ ซึ่งฝนมากที่สุดจะอยู่ในระดับปานกลางนะครับประมาณ 30-60% ของพื้นที่ ซึ่งฝนมากที่สุดอยู่ที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 60% รองลงมาที่ภาคเหนือ อีสาน ตะวันออก ฝน 40% ส่วนภาคกลางและภาคใต้ฝน 30% ก่อนที่เราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในด้านของการปฏิบัติการบินช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกันนะครับแผนปฏิบัติการฝนหลวง 20 มิถุนายน 2566 ซึ่งได้ขึ้นบินปฏิบัติการจำนวนทั้งสิ้น 12 หน่วยปฏิบัติการ เติมน้ำให้กับเขื่อน พื้นที่ลุ่มรับน้ำ อ่างเก็บน้ำและพื้นที่ทางการเกษตร หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดแพร่ แจ้งเตือนพื้นที่ภารกิจช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง พื้นที่เป้าหมายช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรจังหวัดแพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนสิริกิติ์และพื้นที่ลุ่มรับน้ำอ่างเก็บน้ำขนาดกลางจังหวัดสุโขทัย หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงนครราชสีมา แจ้งบินปฏิบัติการแผนภารกิจช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร พื้นที่เป้าหมาย พื้นที่ทางการเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์และนครราชสีมา หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดตาก แจ้งการบินปฏิบัติการภารกิจช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรจังหวัดลำปางและลำพูน หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงลพบุรี แจ้งการมีปฏิบัติการฝนหลวง 14:30 นาทีภารกิจช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนและอ่างเก็บน้ำในภาคกลางจังหวัดลพบุรีและจังหวัดสระบุรีพื้นที่เป้าหมายช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนและอ่างเก็บน้ำในบริเวณพื้นที่ภาคกลางจังหวัดลพบุรีสระบุรีและนครสวรรค์หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดขอนแก่นภารกิจช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและเติมน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนและอ่างเก็บน้ำพื้นที่เป้าหมายพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนและอ่างเก็บน้ำขนาดกลางจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดอุดรธานี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสระแก้วภารกิจช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและเติมน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนและอ่างเก็บน้ำพื้นที่เป้าหมายพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ลุ่มรับน้ำจังหวัดสระแก้ว หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงหัวหินแจ้งการบินปฏิบัติการภารกิจช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนและอ่างเก็บน้ำในบริเวณภาคใต้ทางตอนบนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีและราชบุรีพื้นที่เป้าหมายช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนและอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนจังหวัดเพชรบุรี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงอุบลราชธานีแจ้งการบินปฏิบัติการช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรพื้นที่เป้าหมายพื้นที่การเกษตรจังหวัดยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดชุมพรแจ้งการบินปฏิบัติการภารกิจช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรจังหวัดชุมพรและประจวบคีรีขันธ์พื้นที่เป้าหมายพื้นที่การเกษตรจังหวัดชุมพรและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงกาญจนบุรีแจ้งการมีปฏิบัติการช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนและอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรีพื้นที่เป้าหมายช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนและอ่างเก็บน้ำบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงสุราษฎร์ธานีภารกิจช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรพื้นที่ป่าพรุพื้นที่เป้าหมายพื้นที่การเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพัทลุงสงขลาและพื้นที่ป่าพรุควนเคลงจังหวัดนครศรีธรรมราช อัปเดตหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงพิษณุโลกแจ้งการมีปฏิบัติการภารกิจช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรอ่างเก็บน้ำขนาดกลางในพื้นที่เป้าหมายช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดพิจิตรขอบคุณข้อมูลข่าว จากกรมฝนหลวงและการบินเกษตรต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการคาดการณ์ฝนในระยะเวลา10วันล่วงหน้ากันนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนถึงปานกลางดังนั้นพื้นที่ฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนมีปริมาณน้อยนะครับแต่ยังคงมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่บางจุดในช่วงวันที่ 10 จนถึง 23 มิถุนายน จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือลมประจำฤดูฝนมีกำลังอ่อนถึงปานกลางทำให้สภาวะฝนบริเวณประเทศไทยไม่ทิ้งช่วงเสียทีเดียวนะครับแต่มีพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับฝนและพื้นที่ตกมีปริมาณฝนน้อยแค่ในบางจุดบางพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็มีฝนตกต่อเนื่องบางพื้นที่ก็ยังไม่มีฝนขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับซึ่งฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสานภาคกลางบางพื้นที่ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล แต่ส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนภาคใต้ยังมีฝนได้ด้านรับลมมรสุมบริเวณจังหวัดระนองส่วนภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดหลังจากนั้นนะครับมีเฮอีกรอบฝนจะเริ่มเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยในช่วงวันที่ 24 จนถึง 29 มิถุนายน ประเทศไทยทางตอนบนมีแนวโน้มของฝนเพิ่มมากขึ้นจากมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้น และติดตามในด้านของแนวร่องมรสุมที่จะกระจายตัวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบนอีสานฝั่งตะวันออก ส่วนด้านรับลมมรสุมยังมีฝนตกต่อเนื่องได้สำหรับภาคใต้ตอนล่างมีฝนน้อยในระยะนี้ส่วนคลื่นลมมีกำลังอ่อนถึงปานกลางห่างจากฝั่งคลื่นสูงชาวเรือต้องเพิ่มความระวังโดยเฉพาะในการเดินเรือในระยะนี้นะครับ ในช่วงนี้ยังไม่มีสัญญาณของการก่อตัวของพายุบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงกับประเทศไทย หากมีการแจ้งเตือนของสำนักข่าวใดว่าในช่วงนี้จะมีพายุเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยให้ถือว่าเป็นข่าวปลอมทั้งสิ้นนะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศและประกาศคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิด พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากเน้นเชียงใหม่เชียงรายพะเยาตากแม่ฮ่องสอนน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 34-36 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาและสูงสุด 32-35 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคกลางฝนตกฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากเน้นกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีและนครปฐมอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 33-36 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากในนครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศา และสูงสุด 35-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นชุมพร สุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่น้ำท่วมน้ำหลากบริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษกันนะครับ ซึ่งภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้ เป็นนาข้าวของชาวบ้าน ที่บริเวณพื้นที่บ้านนกยูงตำบลห้วยติ๊กชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีฝนตกหนักตกแรงต่อเนื่องกันนานหลายวันนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมขัง น้ำท่วมข้าว อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากคุณศรีเมืองบุญขาว หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ